วงฟ้าเนี่ยนะ
ขอบคุณที่กดหัวใจให้ครับ
เขา
คุณซิลินพา ว่างๆเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะทุกคน
เราจะไม่โดนเม็ดถั่วมันปาใส่เราก่อนนะเธอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณธนกิจ พรุ่งนี้คุณจะมาไลฟ์อีกไหมคะ มาครับพรุ่งนี้ เอ้ย วันนี้ก็ไลฟ์อีกตอนประมาณสองทุ่มนะทุกคน วันนี้ไลฟ์อีกสองทุ่ม สองทุ่มสามทุ่มประมาณเนี้ย ถึงห้าทุ่ม ไลฟ์ทุกวัน ตอนตอนกลางคืนอะไลฟ์ทุกวัน แต่ว่าตอนกลางวันอะแล้วแต่บางวัน ถ้าถ้าว่างตอนกลางวันก็ค่อยจะได้มาไลฟ์อะแต่ว่าตอนกลางคืนอะไลฟ์ทุกวันนะทุกคน เข้ามาเล่นด้วยกันได้ครับ เข้ามาคุยได้ ไปทางนี้ดีกว่า สวัสดีครับคุณอายุมายู
Hit him with the shockwave.
เข้ามาเล่นกันได้นะทุกคน สวัสดีครับสวัสดี
หืม โอ้
มาเล่นมาเล่นมาเล่นเราได้ทีมเอ้าได้ทีมไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้
ได้ทีม
กี้มันโคตรเสียดายเหลือตัวเดียวสุดท้ายด้วยนะ เพื่อนเองเด็ดขาดเลย โอ้เกิน
ชื่อไอติมครับ เรียกไอติมก็ได้ครับ ชื่ออะไรชื่อคุณวิทย์เหรอ
Get in the car.
ชื่อคุณวิทย์เหรอครับหรือชื่ออะไร เข้ามาเล่นได้นะ เล่นด้วยได้ทุกคนเลย เฮ้ยใครขับรถมา ชื่อน้ำทิพย์อ๋อ น้องน้ำทิพย์ ว่างๆมาเล่นกับพี่ได้นะ โอเค ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดขวบเอง น้ำทิพย์มาเล่นด้วยกันได้ว่างๆ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเองใช่ไหม ก็ยังเด็กกว่าพี่อยู่
Stay together.
พี่สามสี่แล้ว ว่างมาเล่นด้วยกันได้
Resources here.
ไม่มาเล่นก็มาคุยกันได้ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน นี่ เสียงรถเสียงรถ
Hit him with senses shockwave.
ใต้เนินอะ
Team Wipeout.
อืม รัดน้องครับ เล่นอยู่ค่ะ ว่าอ๋อ มาแบกด้วย มาแบกด้วยน้องคลิป มีตัวมีตัวมีตัว
Hit him with senses shockwave.
Hit him with senses shockwave. Spotted.
ว้าว หนึ่งตัว
Hit him with senses shockwave.
Double kill.
ชุบหน่อยนะ แบกขึ้นคงยากแบกลงก่อนได้ไหม <laughs> ได้ พี่พี่ก็ชอบแบบแบกลงกันบ่อย เน้นแบกไปทิ้ง
มีตัวไหมพี่ดูเอ่อบนให้หน่อยดิ เผื่อมันมีตัวที่ปัน
อืม โอ้ย ชกกันได้ไหม
Thanks.
Double kill.
ยิงเลย ปกติออนดึกๆพาลูกแคนดันแคนอ๋อ พี่ออนถึงประมาณห้าทุ่ม ไปหลอยไปหลอย ก่อน
Hit him with senses shockwave.
ไม่รู้ใครจะหลอยทัน ติดรถอ่ะ อ๋อ
Triple kill.
Need money for items. With senses shockwave.
เออเลยสามพี่ได้สามคนอะมาคนเดียว
อยู่ตรงไหน
Quadra kill.
On my way. Hit him with senses shockwave.
ผมมา ไม่น้อยนะฮะ มันมีโปรแกรมหนึ่งใน Google Chrome ที่เอาไว้ตัดเน็ตใน map นั้นโดยเฉพาะ แล้วมันก็ทำให้เน็ต ping เก้าเก้าทั้ง map แล้วก็คนตายทั้ง map ด้วย เข้าวงไม่ได้ประมาณนั้นนะพี่
อืม อืม น้อง ป้า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ สวัสดีครับคุณณัฐพันธ์ นี่ใครจะมาเล่นว่างคนว่างที่หนึ่ง ว่างที่หนึ่งครับ ว่างที่หนึ่งน้ำน้ำทิพย์เล่นไหม น้ำทิพย์เล่นไหม
กดสิเธอ
อ๋อนี่ไง น้องไซเหรอ ไซเหรอหรือใคร เล่นไหมเล่นไหม ขอบคุณ
เอาได้ยินไหมเนี่ย หรือว่าไม่บักหรือว่าอะไร
ทุกคนเดี๋ยวออก เดี๋ยวน้องไซ พี่ว่าจะออกไปทำธุระแล้วอ่ะ ตอนเย็นค่อยมาเล่นด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามครับทุกคน ขอบคุณหัวใจนะ ว่างๆมาเล่นด้วยกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายน้ำทิพย์ ไว้มีโอกาสได้เล่นด้วยกันน้ำทิพย์ บ๊ายบายครับ